เอาคุณผู้ชมฮะพาไปที่จังหวัดระยองกันบ้างไปดูกับอาสาสมัครกู้ภัยใจดีที่รับส่งฟรีทั่วประเทศ
โอ้
ส่งอะไร
ส่งอะไรอ่ะ
ส่งศพฟรีไปเลย
เฮ้ย
นี่ครับ
ไปไหมคุณชนะ
ไปทำข่าวน่ะเหรอ
ใช่ใช่ไปดูไงไปดู
นี่แหละเดี๋ยวจะเล่าข่าวนี้ให้ฟังคือเป็นเรื่องดีๆจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับที่สำนักงานโครงการส่งผู้เสียชีวิตฟรีทั่วประเทศอยู่แถวริมถนนตัดใหม่สายบุรพาพัฒน์ตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับไปพบกับนายจักริดแต่งตั้งหรือว่าปอนอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นผู้ก่อตั้งสมาคมสายธารสะพานบุญหรือเรียกกันติดปากว่าโครงการส่งผู้เสียชีวิตฟรีทั่วประเทศ คือเป็นการช่วยเหลือศพไร้ญาตินั่นเองแต่ว่าบางทีเนี่ยศพที่เขามีญาติก็ตามแต่ญาติเนี่ยเขาไม่มีกำลังทรัพย์
อืม อืม
ที่เขาจะ ให้ไหว้วานให้คนเนี่ยมาส่งศพมายังที่บ้านเกิดหรือภูมิลำเนา
อา ค่ะ
อันนี้ก็เป็นปัญหาจริงๆนะคุณผู้ชมนะคือบางคนเขาไม่ได้มีเงินเยอะแต่ด้วยความที่ญาติเสียชีวิตอยู่ที่ต่างจังหวัดอยากจะให้ส่งกลับมาที่ภูมิลำเนามันเสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกันนะครับโครงการนี้เป็นการสนับสนุนในเรื่องนั้นในการขนย้ายศพฟรีนั่นเองครับนายจักริดเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
อืมใช่ ค่ะ อืม
เดิมทีเนี่ยเขาทำงานเป็นอาสาสมัครมูลนิธิด้วยการวิ่งส่งศพในพื้นที่จังหวัดระยองซึ่งก็มีคนต่างถิ่นมาอาศัยทำงานอยู่ที่นี่จำนวนมากหากประสบอุบัติเหตุหรือเสียชีวิตทางญาติเนี่ยก็ต้องจัดหารถที่จะส่งผู้เสียชีวิตกลับภูมิลำเนาอย่างที่ผมบอกแหละคือบางคนนะต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนเนี้ย
อืมใช
แล้วตัวพี่เองพี่เอาเข้าไปน้องเนี่ยแหละน้องแล้วกันน้องจักริดเพราะอายุยี่สิบสามปีเองเขาบอกว่าตัวเขาเองมองว่าเฮ้ยแบบนี้นะมันเสียค่าใช้จ่ายเยอะมันเหมือนเป็นการซ้ำเติมความทุกข์ของครอบครัวผู้เสียชีวิต
่ อืม ค่ะ
ก็เลยจัดให้มีโครงการนี้ขึ้นมานะครับล่าสุดได้ไปจดทะเบียนเป็นสมาคมที่ใช้ชื่อว่าใจถึงพึ่งได้คนไทยไม่ทิ้งกันแล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ส่งมาเนี่ยนะครับส่งฟรีมาหนึ่งปีเนี่ยส่งศพไปแล้วเท่าไหร่รู้ไหม
อืม หือ
เก้าร้อยศพทั่วประเทศ
โอ้
เฮ้ยอันนี้น่าชื่นชมอยากขอปรบมือให้จริงๆนะครับ
ใช่ๆปรบมือเลยค่ะอา
เขาบอกว่าใช้รถคันเดียวเนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นนะ แล้วตอนนี้พัฒนาแล้วมีสี่คัน
อืม โอ้จากที่มีคันเดียว
ใช่ครับ
จนมาเป็นรถสี่คันสุดยอด
แล้วที่น่ายินดีไปกว่านั้นมีสมาชิกที่มีจิตใจกุศลหลายคนแล้วทุกคนเนี่ยมาช่วยกัน
อืม ค่ะ
ไม่รับค่าแรงเลยนะ
โอ้โฮ
มีแต่ตั้งใจจะทำบุญจะทำความดีให้กับ ญาติของผู้เสียชีวิตนะฮะ
ชื่นใจเนาะ
นอกจากนี้ครับยังมีโครงการช่วยเหลือผู้เร่ร่อนด้วยการนำผ้าห่มไปแจกฟรีด้วยนะตามสวนสาธารณะแล้วก็ป้ายรถประจำทางต่างๆในพื้นที่จังหวัดระยองแล้วก็ท้องสนามหลวงอีกด้วยอ้าวผมว่าใครที่อยากจะส่งเสริม
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ อืม
เอออยากจะเป็นส่วนหนึ่งกับโครงการนี้นะครับสามารถทำได้นะ
ค่ะ
โทรไปสอบถามรายละเอียดกันดีกว่าผมไม่อยากไปบอกว่าบัญชีอะไรพวกนี้นะไปถามรายละเอียดเขาโดยตรงเลยนะครับหมายเลขโทรศัพท์คุณจดเอาไว้นะถ้าอยากจะทำบุญ
อืม จ้ะ อืม ค่ะ
ศูนย์ สาม ส สาม หกห้าศูนย์ สี่เจ็ดเก้า ย้ำอีกที ศูนย์ สาม สาม หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เก้า เบอร์นี้เบอร์เดียวหรือจะเข้าไปดูข้อมูลกันก่อนใน
ค่ะ
Facebook นะครับพิมพ์ไปคำว่าโครงการส่งผู้เสียชีวิตฟรีทั่วประเทศไทย
อา โอ้โฮ อา เข้าไปดูได้นะคุณผู้ชม หาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะหรือว่าใครอยากจะร่วมบุญในครั้งนี้ก็ทำได้เหมือนกันเนาะ
อืม ครับ